มาถึงครับราศีตุลนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับเริ่มต้นครับราศีตุลในพฤษภาครับเรื่องของการงานครับท่านผู้ชม
ค่ะเรื่องของการงานนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้นะคะการงานเนี่ยไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง
ครับ
งานไม่ค่อยดีให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการถ้าคนลงทุนนะคะระมัดระวังเกี่ยวกับการลงทุนมีหุ้นก็ระวังมีปัญหากับหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะคะ
ครับ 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 ระวังเรื่องของการมีปัญหาทำอะไรต้องรอบคอบครับเรื่องการเงินครับท่านผู้ชม
กับสวนทางค่ะการเงินดีนะคะ
ว้าว ครับ
ราบรื่นอาจจะมีเงินเก็บเงินอะไรเข้ามาเรื่อยๆค่ะถือว่าการเงินใช้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
ฮะ ครับ ครับ ถึงแม้จะมีอุปสรรคและปัญหาในเรื่องงานแต่การเงินยังคงดีอยู่ครับมากันต่อครับเรื่องของความรักครับแม่หมอ
เรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้คนที่อายุมากกว่าเข้ามาอุปถัมภ์
ครับ อ๋อ
ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ครอบครัว
ครับ
สุขสันต์ดีนะคะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงบุญเสริมการทำให้
ครับ ครับ
รายรับดีทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ความรักคนโสดได้สายเปย์คนมีคู่ ความรักดีมีความสุขร่ำรวยครับต่อไปครับคือเรื่องของสุขภาพครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินเหินนิดๆหน่อยๆนะคะการลื่นล้มอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะช่วงนี้ฝากไว้ด้วยค่ะอย่าประมาทค่ะ
ครับ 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 และเรื่องสุดท้ายครับนั่นคือเรื่องของโชคลาภครับ
เรื่องของโชคลาภโดดเด่นมากเลยค่ะ
ครับ
นะคะใครที่มีเลขมีอะไรก็ช่วงนี้นะคะมีโชคลาภค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ
เลขนำโชคครับท่านผู้ชม
เลขนำโชคนะคะเลข 9
เลข 9
เลข 1ค่ะเลข 8 ค่ะ
เลข 1 เลข 8
แล้วก็เลข6
ครับ เรื่องต่อไปครับคือการทำบุญเสริมดวง
ทำบุญเสริมดวงนะคะช่วงนี้อยากให้ขอพรองค์พระราหูนะคะเพราะเรามีโชคมีลาภนะคะท่านเป็นเทพเกี่ยวกับการให้โชคให้ลาภนะคะยังไงก็ลองไปขอพรท่านดูนะคะเผื่อจะได้เงินก้อนใหญ่
ครับ ครับ ครับราศีตุลต้องไปมูนะครับนี่คือดวงราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ เราเดินทางครับมาถึงชาวลัคนาราศีพฤศจิกในเดือนพฤษภาคมนี้ฮะอย่าลืมฮะใครเกิดราศีอะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนครับไปกันเลยครับเรื่องงานครับท่านผู้ชม
เรื่องงานนะคะ เรื่องงานช่วงนี้นะคะงานนะคะขยับตัวดีขึ้นคนที่ทำงานประจำนะคะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะธุรกิจส่วนตัวเป็นไปได้แบบเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะงานดีค่ะ
ครับ อืม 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 ครับ การงานดีนะฮะเรื่องการเงินบ้างท่านผู้ชม
การเงินนะคะยังดำรงไปได้เรื่อยๆ
ครับ
นะคะแต่ต้องวางแผนการใช้เงินนะคะเงินที่ใช้ก็อาจจะต้องคำนวณดีๆหน่อยในส่วนของเดือนนี้ค่ะ
ครับ ครับ วางแผนคำนวณเงินดีๆครับเรื่องถัดไปครับนั่นคือเรื่องของความรักคนโสดครับ
ความรัก เรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะอาจจะปุ๊บปั๊บไปเจอคนถูกใจในที่ทำงานก็เป็นได้นะคะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ
อ่า ครับ
ก็อาจจะต้องเติมหวานนะคะพากันไปเที่ยวนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ
ครับ อืม ครับ ถัดไปครับคือเรื่องของสุขภาพครับ
เรื่องสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ความคิดความเครียดนะคะแล้วก็อุบัติเหตุ
ครับ อืม ครับ
ต่างๆเกี่ยวกับการใช้รถนะคะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทค่ะ
อืม ครับ เรื่องอารมณ์ต้องระวังเลยขับรถขับราใจเย็นๆไม่เกินร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปครับคือเรื่องของโชคลาภครับ
เรื่องโชคลาภมีโอกาสจะมีโชคลาภเกี่ยวกับบ้านเลขที่นะคะ
อ่า
อยู่ที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่อะไรขอพรนะคะ
ครับ อ่า
เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้ลูกมีโชคมีลาภมีโอกาสมีโชคค่ะ
ว้าว ครับเลขนำโชคครับแม่หมอ
เลขนำโชคนะคะ เลข5ค่ะเลข4 ค่ะเลข2นะคะแล้วก็เลข7
ครับ ฮะ ฮะ เสริมดวงหน่อยทำบุญอะไรดี
เสริมดวงนะคะช่วงนี้นะคะไปไหว้พระขอพรวัดใกล้ๆบ้านนะคะที่เดินทางสะดวกสมมติว่าจิตเราคิดถึงวัดไหนตอนนี้ให้ไปเลยค่ะใกล้บ้านที่เราสะดวกไปขอพรนะคะเรื่องสุขภาพเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักช่วงนี้จะบังเกิดผลดีค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ไปทำบุญวัดใกล้บ้านครับและนี่คือชาวลัคนาราศีพิจิกครับ มาถึงราศีนี้ครับที่หลายคนรอคอยครับนั่นคือชาวลัคนาราศีธนูครับเริ่มต้นครับคือเรื่องของการงานครับ
ราศีธนูนะคะช่วงนี้ว้าวงานดีนะคะงานโดดเด่นนะคะ
อืม อืม
ท่านใดที่ทำงานมีหุ้นส่วนนะคะ
อืม
หยิบยื่นช่วยเหลือกันดีนะคะเหมาะกับการลงทุนการขยายกิจการเพิ่มนะคะส่วนงานประจำก็ดีตามลำดับค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ ได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการสนับสนุนครับต่อไปครับคือเรื่องการเงินครับแม่หมอ
การเงินนะคะ
ครับ
ต้องระมัดระวังนะคะอย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ค่ะ
อืม ครับว้าว
นะระวังถูกหลอกถูกโกงด้วยค่ะต้องประคับประคองเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายดีๆเขาเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาช่วงนี้ต้องวางแผนการเงินให้ดีค่ะ
อ่าฮะ ครับ ครับ ฮะต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงครับเรื่องความรักครับคนโสดครับ
เรื่องความรักคนโสดนะคะมีถึงเวลาแล้วนะคะที่อาจจะพบคนที่เราถูกใจนะคะลองเปิดใจดูได้ในช่วงนี้นะคะคบหาได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็ดีค่ะไม่มีเรื่องอะไรที่ร้ายแรงนะคะมีแต่ความคิดของเราเองนะคะอย่าให้ความคิดทำร้ายตัวเราเองนะคะ
ครับ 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 อ่ะเรื่องถัดไปครับคือเรื่องสุขภาพครับแม่หมอ
เรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนนะคะระบบช่องท้องไม่ดีนะคะรวมไปถึงอุบัติเหตุด้วยนะคะการขับรถขับลาอะไรช่วงนี้ก็อย่าประมาทนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีต้องระวังนะฮะเรื่องของโชคลาภครับแม่หมอ
ไม่ค่อยดีเลย เรื่องของโชคลาภนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะในช่วงนี้นะคะ
ทีนี้มาดูเลขนำโชคบ้างครับพี่น้องครับ
เลขนำโชคนะคะ
เลขอะไรบ้างครับ
เลข4 ค่ะเลข 2เลข 0แล้วก็เลข7 ค่ะ
เลข 4เลข 2เลข 0 เลข7นะครับการทำบุญเสริมดวงครับแม่หมอ
ช่วงนี้นะคะสุขภาพไม่ค่อยดีก็อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะทำบุญเกี่ยวกับยาถวายยาให้พระสงฆ์
ถวายยารักษาโรคและทำบุญโรงพยาบาลครับและนี่คือดวงของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ใช่ค่ะ